แล้วตอนนี้มีเพื่อนหรือยังเอ่ย
มีเยอะมากค่ะ
คือไม่รู้ว่าจะโปรโมทมหาลัยหรือว่าร้านอาหารไทยแล้วนะคะ ที่นี่ค่ะเขาได้รับนะคะการรับรองจาก Triple Crown นะคะ เป็นแค่ Top 1% เท่านั้นนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่โอนะคะ ถึง Manchester Metropolitan University แล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องพิมพ์นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องพิมพ์มาอยู่ที่นี่นานหรือยังเอ่ย
ก็พิมพ์ก็มาอยู่ได้ประมาณ 2 เดือนกว่าๆค่ะ พิมพ์มาถึงที่นี่ 26 มิถุนาหลักๆของพิมพ์ก็คือจะมาเรียนเป็นคอร์สปรับภาษานะคะ ก็เรียนเป็น pre-sessional course ที่ Business School ตรงนี้ค่ะ ของพิมพ์เป็นคอร์ส 20 week แต่ว่าตอนที่พิมพ์มาคือพิมพ์เรียนประมาณ10 week ค่ะ
แปลว่าตอนนี้ก็เพิ่งแบบเรียนจบสดๆร้อนๆเลย
ใช่ใช่ประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ ใช่
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงที่แบบยังชิลอยู่นะคะ ยังไม่ได้
ใช่ก็ว่าง
ยังว่างๆอยู่ค่ะ แล้วคอร์สปริญญาโทที่เลือกเรียนที่นี่ต่อคือคอร์สอะไรเหรอคะ
พิมพ์เรียนเป็น Food Science and Innovation ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราค่อยไปเดินดูมหาลัยรอบๆนี้ละกัน ก่อนจะไปอะค่ะ ถามนิดนึงละกันทำไมน้องพิมพ์ถึงแบบเลือกมาอยู่ในแมนเชสเตอร์เอ่ย
อ๋อ ก็เลือกจากคอร์สเรียนนะคะพิมรู้สึกว่าคอร์สของ MMU อันเนี้ยคือมันตอบโจทย์พิมพ์แล้วก็แมนเชสเตอร์ก็เป็นเมืองที่ใหญ่อันดับสองของอังกฤษแล้วก็ค่าครองชีพแบบไม่สูงเกินไปค่ะพิมก็เลยเอออยู่ที่นี่น่าจะแบบหาเพื่อนได้เยอะแล้วก็ชีวิตมีความสุขดีค่ะ
แล้วตอนนี้มีเพื่อนหรือยังเอ่ย
มีเยอะมากค่ะโดยเฉพาะแก๊งคนไทย
ถ้าเกิดน้องๆ คนไหนนะคะ ที่แบบอยากจะมาเรียนที่แมนเชสเตอร์หรือ MMU เนี่ยค่ะ ก็คือไม่ต้องกลัวเหงาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
มีร้านโปรดหรือยังเอ่ยร้านอาหารโปรด
อ๋อถ้าร้านโปรดก็จะเป็นในไชน่าทาวน์ค่ะเพชรไพลินอร่อยมากแล้วก็ไทยคุณแถวดีนสเกตค่ะ
พี่เพิ่งไปไทยคุณมาเมื่อวานค่ะ
อ๋อจริงไหม
ก็คือถ้าเกิดใครอะชอบทานอาหารไทยอะค่ะ ที่นี่ก็คือไม่ต้องห่วงนะคะ
ใช่เลิศเลิศอยู่ค่ะ
มีทุกอย่างเลยค่ะ คือไม่รู้ว่าจะโปรโมทมหาลัยหรือว่าร้านอาหารไทยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องพิมพ์พาไปดูตรงอื่นกันต่อนะคะ
ตรงนี้เป็น Business School ค่ะ
เป็น Business School เนอะแล้วเรากำลังจะเข้าไปข้างในกันนะคะ
ใช่
โอเค ตอนนี้เราอยู่ในbusiness building นะคะ น้องพิมพ์บอกว่า Business School เนี่ยเป็นตึกที่เขาแบบจัดงานอะไรกันนะคะ ส่วนข้างหน้าเราเนี่ยก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
Library นะคะ ทางซ้ายมือค่ะ วันนี้อากาศดีมาก ๆ เลยนะคะ คือปกติอะค่ะแมนเชสเตอร์จะแบบเช้าอากาศดีบ่ายก็ฝนอาจจะตกค่ะ ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมแบบแนวแบบพกร่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
ตอนนี้นะคะเรากำลังมาผ่าน park นะคะ ชื่อ All Saints Park ค่ะ ที่เมื่อเช้าเราเดินหลงทางค่ะ นัดน้องตรงนี้แต่ว่าไปตรงอื่นค่ะ อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ข้างหน้านะคะก็จะเป็น sport club นะคะของมหาวิทยาลัยค่ะซักเดนอันนี้เป็น sport club ของ student นะคะที่เรียนที่
ใช่
MMU ค่ะ
เราจะเห็น
ตรงนี้คือคนเอเชียจะมาเยอะมาก ๆ เลยนะคะ น้องพิมพ์เล่าให้เราฟัง ใครอยากมีเพื่อนชาวเอเชียก็คือมาที่นี่ได้เลยค่ะ
ใช่
อันนี้นะคะเหมือนเป็นแบบศูนย์รวมของร้านอาหารในมหาวิทยาลัยอะค่ะ น้องๆเขาก็จะแบบเหมือนมานั่งชิลกันนะคะ อันนี้เป็นตึกเรียนของน้องพิมพ์นะคะ Science and Engineering ค่ะที่น้องพิมพ์บอก ตะกี้นะคะเราก็ได้ส่งน้องพิมพ์ค่ะเข้าไปช้อปปิ้งในเมืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่า MMU น่าสนใจยังไงค่ะ MMU ค่ะตามชื่อเลยค่ะ ตั้งอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์นะคะ ที่ห่างจากลอนดอนค่ะ 2 ชั่วโมงนะคะ ไม่ไกลเลยนั่ง train ก็คือเป็น direct train ถึงเลยค่ะ นักเรียนที่นี่นะคะ มีทั้งหมดถึง 40,000 คนเลยค่ะ จาก 130 ประเทศทั่วโลก คณะที่โดดเด่นนะคะที่มหาลัยนี้นะคะ ก็คือ Art and Design ค่ะ Business School นะคะ Engineering นะคะ แล้วก็สาย Science ค่ะ Sport ก็เด่นค่ะ แล้วก็ด้าน Tourism ก็เด่นค่ะ พูดเหมือนจะเด่นทุกคณะเลยค่ะ แต่ก็คือจะมาแนวๆนี้แหละ แล้วที่สำคัญนะคะที่นี่ก็คือมีทุนการศึกษาให้กับนักเรียนต่างชาติด้วยค่ะ และสำหรับ Business School นะคะของ MMU ค่ะที่ไม่พูดไม่ได้นะคะ เพราะว่าที่นี่ค่ะเขาได้รับนะคะการรับรองจาก Triple Crown นะคะเป็นแค่ Top 1%เท่านั้นนะคะของมหาลัยทั่วโลกที่จะได้นะคะ และที่นี่นะคะมี School of Digital Art นะคะที่เพิ่งเปิดใหม่ในปีที่แล้วนะคะ 2021 นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า SODA ค่ะ ก็จะเป็น school ที่มีหลายคอร์สมากค่ะ ที่แบบเหมาะสมกับพวกโลกดิจิทัลในสมัยนี้ค่ะ ก็อาจจะเป็นพวก Art and Design นะคะ Animation ค่ะ คือน้องๆ คนไหนสนใจที่ต้องการที่จะเรียนสายดิจิทัลอะค่ะ ก็คือที่นี่เขามีหลักสูตรที่รองรับนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ และ MMU นะคะก็มีโปรแกรมที่น้องๆนะคะ สามารถเรียน 1 ปีแล้วก็ทำงาน 1 ปีได้ด้วยค่ะ ที่เป็น work placement นะคะ มหาวิทยาลัยค่ะก็จะมีpartner นะคะ ในเมืองแมนเชสเตอร์หรือในประเทศอังกฤษค่ะ ประมาณทั้งหมด 540 บริษัทชั้นนำเลยค่ะ